สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทาง ของลาวพัฒนา เลขเด่นประจำวัน เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง คำนี้มาแล้วเด้อบาดนี้ถามอีกแล้วเป็นจังใดหมานบ่พ่อแม่พี่น้องหมานบ่หมานคักบ่พ่อแม่พี่น้อง มีใครได้ใครตามไหมเนาะคันมีผู้ใดได้ตามคอมเมนต์มาเด้อ คอมเมนต์มาหน่อย มาดามว่า FC ที่รอคอยกันเยอะมาก แล้วสำหรับ FC ที่คอมเมนต์เข้ามา ขอเลขเด่นประจำวันเนี่ยมาดามลงให้แน่ลงให้แน่มาดามลงก่อนมื้อหนึงพุ่นเด้นี่ ก่อนรัฐบาลลาวจะออก มาดามลงให้ก่อนมื้อหนึ่งพุ่นเด้แม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงยกมือขึ้น แม่นบ่คอมเมนต์มา เพราะว่ามาดามลงให้ก่อนเด้ มาดามลงคลิปให้ก่อน1วัน ก่อนรัฐบาลลาวจะออกคือเมื่อวานเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 22 เมื่อวาน 21 ลงให้ก่อนหนึ่งมื้อ สาธยายให้ฟังพร้อมสัมมนาตัวเลขแบบสุดๆเลย แต่บ่ได้ให้3ตัวเสียดายมาก มื้อนี้คันผู้ใดอยากได้3ตัวยกมือขึ้น มีผู้อยากได้3ตัวบ่ ผู้ใดสิบ่อยากได้มาดามว่าติเว้าคักเนาะเจ้าได้อยู่บ่3ตัวติบ่ทดลองบ่รู้พ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะ ความที่เราค้นหาไม่มีที่สิ้นสุด วันหนึ่งต้องกลับมาเป็นของเรา ผู้ใดยังบ่ทันได้บ่ทันปัง อย่าถอดใจ อย่าถอยพ่อแม่พี่น้อง มื้อหนึ่งต้องเป็นของเฮา เพราะว่าความขยัน ความหมั่นเพียร มุ่งมานะเฮาต้องถึงเส้นชัยบ่ได้สนับสนุนมาให้เล่นการพนัน แต่สนับสนุนให้มาวิจัยมาฟังการสัมมนาตัวเลขว่านี่ละที่มาดามค้นหา อยากให้พ่อแม่พี่น้องมีอยู่มีกินเนาะเพื่อว่าได้คันผู้ใดบ่ทันได้กะบ่เป็นหยังเอาใหม่พ่อแม่พี่น้อง เอาใหม่ แต่ถ้าใครได้ใครปัง คอมเมนต์มาเด้อบ่แต่เลขออกแล้วเงียบกิ๊บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแฟนคลับบ่โทรหาจักคน สงสัยสิหนักเงินเมื่อวานนี้สงสัยสิหนักเงินกีบ ไปสปป.ลาวคักหลาย เพราะว่า หลักหน่วย3ตัวเลขประจำวันเนาะเลขเด่นประจำวันเน้นหลักหน่วยมา5มา7หลักหน่วย6มาหลัก10กอดคอกันมา แล้วก็หลักหน่วยหลักสิบ เอามาจับใส่กันให้แล้ว ออกมาเป็นตัวนี้ ไปแบบไม่ต้องกลับ ให้แบบบ่ต้องกลับเด้อนี่จับคู่เลขเด่นประจำวันลาวพัฒนา มี05 06 07จับคู่ให้จะมีอยู่9หาง แล้วไม่ต้องกลับเข้าเต็มเต็มเว้าได้เสียงดังฟังชัดเลยพ่อแม่พี่น้อง มีกระสอบได้กระสอบเมื่อวานนี่ มีถุงปุ๋ยได้ถุงปุ๋ย แต่ว่าสิมีเงินใส่บ่เท่านั้นล่ะคันผู้ใดไป ไปหลายได้หลายไปหน่อยได้หน่อยเมื่อวานนี่ผู้ใดไปหลายได้หลาย ผู้ใดไปหน่อยได้หน่อย แตกสนั่นหวั่นไหวเฮกระจอนเลย อยู่ในเจ็ดเซียนดังก็แตกกันสุดๆบ่วันธรรมดา เอ้า มื้อนี้ว่าเฮาสิค้นพ้อคือมื้อวานนี่บ่วันที่ 24 จะเจอเหมือนวันที่ 21 ไหม นี่แหละเพิ่นว่าผ่านมาแล้วจังสะดุ้งสะเทือน เป็นจังใดบาดนี้พ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่มองแล้วผ่านข่อยเห็นอยู่มาดามอย่าฟ้าวเว้าเด้อมาดามสิเว้าให้ฟัง <laughs> ข่อยเห็นอยู่มาดามแต่ข่อยบ่ได้ตามข่อยบ่คิดว่าสิเข้าข่อยเห็นอยู่เจ้าลงข่อยแคปหน้าจอไว้อยู่แต่ว่าข่อยบ่ได้ซื้อข่อยเห็นอยู่มาดามข่อยว่าเจ้าเว้าโดนหลายข่อยเลยเลื่อนผ่าน เป็นจังใดผู้เลื่อนผ่านบัดนี้ <laughs> เป็นจังใดผู้เลื่อนผ่านบัดนี้ เอาเว้าหยอกเด้อเว้าหยอกอย่าเครียดเด้อเซียนๆเพิ่นเครียดให้มาดามเพิ่นหนีหลายคนแล้วเด้อนี่ อันนี้บ่เป็นหยังดอกนี่รับรองว่าบ่หนีจากกันเลยคันมาดามบ่เซาเฮ็ดก่อนจังไดก็มีมา แต่ว่าสิเข้าสิปังบ่นั่นอีกเรื่องหนึ่งเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตาม เลขเด่นประจำวัน ลงให้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องบ่กักบ่ตุนบ่หวงไผอยากรวยมาไปรวยนำกัน มีอยู่สองอย่าง มีอยู่สองอย่าง จนและรวย โอ้อันนิ้วนี่ต้องรวยก่อนเนาะรวยแล้วก็จนพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นิ้วจนบ่มีหยังนี่นิ้วรวยนี่มี แต่ว่าอย่าคิดว่าเป็นของจริงเด้อนี่ ของปลอมเด้อนี่ ของปลอมพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้ของปลอมหลาย <laughs> บ่ทันได้รวยปานนั้นเดียวมีสองอย่างรวยแล้วก็จนคันผู้ใดสิไป เอารวยก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปรวยนำกันมาไปเตรียมตัว เขียนให้เบิ่งสดๆคือเก่านี่ล่ะคันผู้ใดยังบ่ทันเห็นเข้าไปเบิ่งเด้อบัดสิว่ามาดามเว้าหลายแล้วก็ บัดสิว่าคือบ่เห็นคลิปนั่นต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้พ่อแม่พี่น้องต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือน พูดได้เต็มปาก เพราะว่า เลขเด่นประจำวันมาแล้ว หลายงวด ให้มา3งวดเข้าไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปแล้ว4เอาให้มา4งวดเข้าไปแล้ว3งวดเนาะที่หลักหน่วยนะไม่ได้พูดถึงเรื่องหลักสิบอันนี้ก็หลักหน่วยนี่ อันนี้เข้าไปหลักสิบถือว่ายังไม่หลุด อันนี้เข้าไปหลักหน่วยถือว่ายังไม่หลุด งวดนี้แตกกระชนเพราะว่าจับคู่ให้พร้อม หาหลักสิบมาให้จับคู่ให้พร้อมตั้งกี่แท้เพิ่นเลยอยู่นำกันนี่หลักสิบก็ได้ มาบัดนี้เบิ่งกันสดๆไปเลย ว่าสิเป็นจังได ให้เบิ่งก่อนนี่3ตัวนี้ไม่มี3ตัวนี้อย่าไปสปป.ลาวเอากระสอบไปนำเด้กันขันไป3ตัวนี้เอากระสอบเอาถุงปุ๋ยไปนำเอาถุงปุ๋ย3ตัวนี้ มาอีกแล้วว่าจะเข้าจะปังไหมเลขเด่นประจำ ลาวพัฒนาเลขเด่นประจำวันเน้นหลักหน่วย เน้นหลักหน่วยพ่อแม่พี่น้อง ได้คือเก่าตัวเก่าสิไปบ่ล่ะ คือเป็นตัวเก่านี่แหละเจ้าเฮ็ดให้ข่อยลังเลงวดก่อนก็เป็นตัวเก่าเด้อ เจ้าเฮ็ดให้ข่อยลังเลข่อยเลยบ่ได้ไปนำหมู่3ตัวพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้องต้องไปละจักตัวนึงแม่นบ่ นั่นเว้าหมองถูกเด้นี่เว้าหมองแม่นคันบ่ไปเทิง จักตัวก็บ่ไปจักตัวเท่าแล้ว <laughs> 3ตัวต้องไปละจักตัวนึงคันบ่ไปหมดสุดตัวทั้ง3ตัวก็บ่ไปเท่าแล้วไปแม่ต้องไปแม่พ่อแม่พี่น้องได้เหมือนเดิม5 6 7เพิ่มเติมคือจะปังแตก3ตัว บ่แน่บ่นอนทุกอย่างเกิดขึ้นได้มาเบิ่งบัดนี้แคปหน้าจอไป สิเฮ็ดให้เบิ่งสดๆคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง สิเฮ็ดให้เบิ่งสดๆคือเก่าได้มาแล้วหลักสิบ หลักหน่วย7 6 5หลักสิบ7 8 9ตัวติดบ่คือเก่าเด้บาดนี้นั่นเป็นตาจับตามองอยู่เด้บาดนี้แม่นบ่พ่อแม่พี่น้องว่า เอาเป็นตาเบิ่งอยู่แล้วมาดามมาสิว่าเด้แม่นบ่ บัดนี้สิเขียนให้เบิ่งสดๆร้อนๆเลยเด้บาดนี้จับคู่ จับคู่สิเป็นตัวใด โอ้ยข้อยจับเป็นแล้วมาดามติเอาเบิ่งไปนำกันเนี่ยเบิ่งให้จบคลิปเด้อ อย่าข้ามโฆษณาเด้อ เว้าจ้อยๆอยู่นี่อยากได้เงินคือกันเด้อ บ่ว่าแต่เซียนๆอยากได้เงินเด้ มาดามก็อยากได้ <laughs> เว้าหลายเด้อมาดามดึกค้อนไปนี่เด้อตีเซียนได้ยิน ผู้ใดเพิ่นเฮ็ดหยังลงไปเพิ่นสิบ่อยากได้เงินอยากได้ทองติอ้าวจับคู่ค่ะ จับคู่มา จับคู่ให้ก็สิมี 77ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สิให้3ตัวนำเด้อค่ะเด้อว่าสิเข้าสิปังบ่เอาไว้เป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้อง 7 7 7 6คือบ่พ่อแม่พี่น้อง76เพราะว่ามันออก67เด้ว่างั้นเอาคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็75วันนี้ก็จะเป็น8 6 87ก่อนแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องอ้าวมาดามนี่ก็ได้อ้าว87เอาใส่หมองนี่ไว้ส่วนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย87แล้วก็85โอ้ยเฮ็ดบ่ผิดนี่บ่แม่นมาดามอีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยต่อไปก็จะเป็น9 7 9 6บ่ต้องกลับเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อว่าสิเป็นคือเก่าบ่ตาใหม่สิเป็นคือตาเก่าบ่เนาะคันเข้าคันปังก็ดีใจนำวันที่24นะคะคันเข้าคันปังก็ดีใจนำที่ให้เฮ็ดให้ FC มีกินมีใช้เอา3ตัวเด้บาดนี้พ่อแม่พี่น้อง3ตัวสิว่าจังใดบาดนี้เอาหยังมาใส่บาดนี้3ตัวชุดนี้เอาขีดเส้นใต้ให้ก่อนจะได้เห็นกันชัดเจนเนาะว่ามีตัวใดเนี่ย3ตัวก็จะมี6 7 7แล้วก็5 7 7ชุดนี้บาดนี้พ่อแม่พี่น้องชุดนี้ก็จะเป็น7 8 7บัดนี้ก็จะเอาอันโอ้ยแนวเขียนผิดตรงนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ787มันต้องเป็น786บ่พ่อแม่พี่น้องแล้วก็787แม่นอยู่ดอกแล้วก็เป็น5เนาะ5 8 6มันต้องเป็น786เด้พ่อแม่พี่น้อง 786เด้อนี่ ตัวนี้แม่น 786ค่ะ เดี๋ยวลบให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเด้อ เฮ็ดบ่ผิดบ่แม่นมาดาม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ผิดบ่แม่นมาดาม ขอโทษขออภัย นี่ของแท้บัดนี้ ของแท้ของแท้นี่หว่า แล้วก็จะเป็น 697 แล้วก็ 597เนาะ แม่นแม่นพ่อแม่พี่น้อง เอาบ่งามปานใด ใหม่เนาะ แต่ก็ยังเห็นชัดเจนอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้อง สามตัว คือบ่ เสียแคปหน้าจอได้บัดนี้ ตัวน้อยบ่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวน้อยก็อ่าน มาดามก็อ่านให้ไปแล้วล่ะเนาะ ถึงจะตัวเล็ก แต่ก็อ่านให้แล้ว เตรียมตัวแคปหน้าจอบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวันเนาะ เพื่อจะเข้าจะปัง แต่ถ้าบ่เข้าบ่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เพราะว่าเลขเด่นประจำวันให้มาแบบนี้ เดี๋ยวมาดามจะให้แคปหน้าจอ เอาบ่หมดบ่พ่อแม่พี่น้อง หมดอยู่นะเนาะ หมด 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 อ่ะ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวัน จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะ ที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณไอเดียดีๆ เนาะ จากเจ็ดเซียนดัง ที่มีไอเดียดีๆ ให้มาผสมประสาน ให้มาดามได้มีความคิดความอ่าน ถือว่าสุดยอดสุดปังแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะ เฮามีความคิดความอ่านแล้วเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุข สุขใดไม่เท่าสุขใจ แล้วที่เราได้เห็นคนรอบข้างเฮามีความสุข นั่นคือสุขที่แท้จริงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมโลก กราบขอบบุญขอบคุณสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามชม ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ให้ได้ไป สปป.ลาวสู่คู่สู่คน คลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ